จากคุณภูวดลครับ ประเด็น ยายเล่นติ๊กต็อกคนดู 13 ล้าน คนติฉินนินทาหลวงตาว่าหลวงตาดูด้วยเหรอทำไมคนส่วนมากจิตใจเป็นแบบนั้นครับ
กูก็ดู กูก็เป็นหนึ่งใน13มาแหละกูไม่ได้เจตนาดูหรอกเลื่อนผ่านไปเจอจริงไหมกูก็เลยเป็นหนึ่งใน13คนนั้นแหละมันเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องความเห็นว่าโอ้สมัยนี้มันไปถึงขั้นนี้แล้วเนาะเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนาะอย่างนั้นก็ต้อง70ขึ้นแหละเนาะหรือยังไงเนาะ แค่อยากจะโชว์อะไรก็ได้เนาะเอาก็แล้วกันเนาะอยากจะโชว์สเต็ปเนาะ นะถือว่าจิตใจยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็แล้วกันเนาะ เนาะอย่าไปหลวงตาพูดไม่ได้ตำหนิแกนะ ไม่ได้ตำหนินะที่พูดเนี่ยนะ หลวงตาถึงว่าเรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงเนาะแค่นั้นแหละเนาะ ต่อไปคงเห็นอะไรมากมายมากกว่านี้ นะ นะ ส่วน93แต่งงานใหม่หลวงตาก็เจอมาแล้วไงแต่ไม่เคยเจอแบบว่า เอามาเต้นติ๊กตอกอย่างนี้ก็เลยที่จริงหลวงตาไม่ได้ดูหรอกไม่ได้เจตนาเข้าไปดูคือ มันอยู่ในหน้าเฟซไง เลื่อนไปเจอไง เห็นผ้าเช็ดตัวอ้าวยายก็ไปกับเขาด้วยเหรออย่างเงี้ยเนาะก็น่ารักดีเนาะยายก็น่ารักดีเนาะถือว่าดูอะไรแปลกๆก็แล้วกันเนาะไม่เคยพบเคยเจอเนาะ โอเค